พี่ตากินข้าวกับอะไรคะ หืมพี่ตากินข้าวกับอะไรลูก
ปลา
ปลา อร่อยไหม อร่อยไหมคะ
เหนื่อย
อือหือ
เหนื่อยมาก
อร่อยมาก อ้ามอือหือกินข้าวเองด้วย
เก็บกินข้าวเร็ว
เอฟกินข้าวเร็ว
อ้าว
อ้าม อือหือ มองหน้าหน่อยดิ เอ๊ะ อ่ะโห เคี้ยวค่ะ เคี้ยว อร่อยกินเยอะๆนะ โอ้โห อร่อยมากเลย อ้าม
อ้าว
โอ้โห ตากินข้าว โอ้โห ทำไมอ่ะ พุงใหญ่เลย ตาพุงใหญ่แล้ว กินแป๊บเดียวพุงใหญ่เลย อะไรอ่ะ
เอฟเปิดเพลง
เอฟเปิดเพลง กินข้าวให้อิ่มนะ โอ้โห หิวมากไหม
ดีมาก
หิวมาก เคี้ยวดีๆนะคะ
หนึ่ง
<laughs> เออเก่งมากกินให้หมดปากก่อน โอเค อ่ะ อ้าม อือหือตบมือตบมืออร่อยตบมือให้คนเก่งหน่อย
อร่อย อร่อย
อร่อย
น้ำผึ้งด้วย
โอ้ <laughs> บ๊ายบายก่อน จุ๊บทิ้ง โอเค